สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องวันนี้พามาเบิ่งการหาอยู่หากินของพี่น้องเขื่อนอุบลรัตน์พี่น้องเพิ่นหากินแบบใดเพิ่นอยู่จั่งใดนี่ครับเพราะว่าบ่มีไร่มีนาเราต้องทำมาหากินพี่น้องพอได้อยู่ได้กินก็นี่ครับมาพ้อพี่น้องแล้ว ว่าเพิ่นอยู่เพิ่นเฮ็ดหยังสวัสดีครับหมานบ่น้อ
พึ่งมาครับพึ่งมา
เจ้พี่มาพามาเบิ่งอีหลาอีหลาหาหยังน้อบัดนี้นี่อีหลาหาหอยติได้บ่ปีนี้น้ำไหลบ่
น้ำหลายน้ำหลายปีนี้
อันฝนมาอีกก็สิคือว่าจะขึ้นหลายกว่าเก่าอีกเนาะอืมก็ได้จมจมสะดุ้งได้หยังครับเนี่ย
ท่านได้ยังเป็นแนว
เอ้ยเอาพี่น้องก็สิมาพี่น้องเบิ่งเบิ่งหวดปีนี้ปีนี้น้ำในเขื่อนหลายจักหน่อยน้ำไหลเนาะสมัครได้หยังครับนี่
จ้าของก็มา
ที่บ่ใส่เบ็ดคือเขาเจ้าติ
บ่ไม่ได้ใช่เหรอจ้า
ที่เอาได้แล้วบ่เนี่ยเอาโอ้หมานเด้อพี่น้องหมานหมานหมานครับพี่น้องนี่ก็บรรยากาศหาอยู่หากินของพี่น้องเขื่อนอุบลรัตน์พี่น้องบ้านอยู่ไสเนาะครับ
บ้านซ้ำจานเลยจ้า
บ้านซ้ำจานครับผมอยู่อำเภออำเภอเมืองขอนแก่นนี่สิว่าสิผมก็สิกลับกันได้จังหน่อย
โอ้
เต้บ้านทับซ้ำจานพี่น้องเพื่อนกำลังจมสะดุ้งหาอยู่หากินครับแม่นบ่พวกล่ะสงกรานต์เล่นอยู่นี่เลยติที่หาอยู่หากินเนาะนี่อันนี้ให้หยังจะไปหยังนี่
นี่ลากหอยครับลากหอย
หอยหอยหยัง
หอยเลี้ยงน้อง
โอ้หอยเลี้ยงน้องอันนี้เฮ็ดมาไหมนี่ตะนี่
ครับ
อันนี้คาดไงตะนี่เอามันหมานมันมันคาดไงนี่ตะนี่เอ้นี่เอาเอามันหมานที่จอบเบิ่งดอกนี่หาหอยจ้า